สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ พร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่สาระน่ารู้สาระแรกค่ะ เราไปกันที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ นายมารุตจิตปฏิมาค่ะ เอกอัครราชทูต ณ กรุงสิงคโปร์ค่ะ ร่วมกับ Heritage Car Club of Singapore นะคะ ได้มีการจัดกิจกรรมล้างรถการกุศลที่สถานเอกอัครราชทูต เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมทำความสะอาดของสมาคมลูกเสือสิงคโปร์ค่ะ หารายได้สนับสนุนกิจกรรมต่างๆด้วยนะคะ โดยจัดให้เยาวชนลูกเสือกว่า สองร้อย คนค่ะ ร่วมการล้างรถยนต์ สิบห้า คัน รวมทั้งรถของสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงสิงคโปร์นะคะ บางส่วนด้วยค่ะ และเอกอัครราชทูตก็ได้มอบเงิน สองร้อย เหรียญสิงคโปร์ให้กับสมาคมลูกเสือสิงคโปร์ด้วยค่ะมาต่อกันที่สาระที่สองนะคะ ไปกันที่ประเทศเบลเยียมค่ะ ทางด้านของคุณโจกิ่งเพชรบุญยงนะคะ ทีมงานของรายการของเราเนี่ยแหละค่ะ ก็พาไปเยี่ยมชมร้านอาหารชื่ออยุธยานะคะ ที่เมืองบรัสเซลส์ค่ะ ซึ่งเป็นร้านของนางสำราญมาไรมาน ภรรยาของนายสมชายเวโนค่ะ หุ้นส่วนร้านอาหารบูเอเฟน ร้านอาหารแห่งนี้ค่ะ เจ้าของทำอาหารเอง รสชาติก็เป็นแบบไทยๆนะคะ และร้านนี้เปิดทั้งวัน จึงมีคนมาอุดหนุนกันอยู่ตลอดค่ะ นับเป็นร้านอาหารอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่เผยแพร่อาหารไทยให้ชาวเบลเยียมได้รู้จักกันด้วยค่ะ นี่ก็เป็นช่วงแรกของเราสาระน่ารู้นะคะ เดี๋ยวช่วงต่อไปพบสัมภาษณ์พิเศษและนาทีธรรมนาทีทองค่ะ
มาถึงช่วงสัมภาษณ์พิเศษของเราในช่วงนี้นะครับ เราอยู่กับอีกหนึ่งแขกรับเชิญของเราครับ คุณโจกิ่งเพชรบุญยงนั่นเอง สวัสดีครับคุณโจครับ
สวัสดีค่ะ
ในหลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ก็มาออกรายการเราบ่อยๆเหมือนกันนะครับต้องถามคุณโจนิดหนึ่งครับว่าช่วง
ค่ะ
สาม เดือนที่ผ่านมาได้ข่าวว่าไปยุโรปมานะครับ
ค่ะ
หลายคนที่ติดตามอยู่ก็เห็นว่ามีการรายงานข่าวมาเป็นระยะเลยนะครับ ให้เล่าหน่อยครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไปที่ไหนมาบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณคนไทยแต่ละประเทศนะคะ ที่ยุโรปที่ดูแลโจเป็นอย่างดีนะคะ ก็ไปสัมภาษณ์ประธานของบริษัทซาบกิบเบนค่ะ ที่ผลิตเครื่องบินขับไล่ไอพ่นค่ะที่สวีเดนค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ไปสัมภาษณ์ทูตไทยที่สวีเดน แล้วเบลเยียม แล้วก็ไปงานที่ วัดไทยธรรมารามที่เมืองวอเตอร์ลูเบลเยียมค่ะ แล้วก็ไปประเทศลักเซมเบิร์ก
แล้วถามว่าหลังจากเสร็จภารกิจพวกนี้เสร็จจะไปไหนต่อเอ่ย
ค่ะ ก็จะกลับไปที่ยุโรปอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ก็จะไปร่วมงานสงกรานต์วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษาค่ะ ที่เมืองบาเซลนะคะ ก็เป็นกิจกรรมไทยๆ แล้วก็ทราบมาว่าท่านทูตก็จะท่านทูตไทยที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะพณท่านเฉลิมพลทันจิตนะคะก็จะไปร่วมกิจกรรม ท่านบอกว่าถ้ามีเวลาเนี่ยอาจจะไปร่วมให้ได้หลายๆกิจกรรมค่ะ
อืมนะครับเป็นเป็นกิจกรรมที่ต้องบอกว่าทำเพื่อคนไทยในต่างประเทศด้วย เดี๋ยวยังไงติดตามกันได้นะครับสำหรับภารกิจเดินทางไปต่างประเทศของคุณโจนี่แหละนะครับ เดี๋ยวก็มีการรายงานผ่านทาง
ค่ะ
Thailand Report ของเราด้วย วันนี้ขอบคุณคุณโจคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใครก็ตามที่เขาประสบความสำเร็จก็เพราะว่าเขาเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เขารักในสิ่งที่ทำ และก็ทำในสิ่งที่รักชีวประวัติบุคคลสำคัญของโลกเท่าที่อาตมาภาพได้ศึกษาและได้สังเคราะห์มานั้น ได้ค้นพบว่าคนสำคัญสำคัญเหล่านั้นล้วนแล้วแต่รักในสิ่งที่ทำเช่นคนอย่างบิลเกตส์เองก็รักในคอมพิวเตอร์เขารักและก็หลงใหลในคอมพิวเตอร์มาก ถึงขั้นชนิดที่เรียกว่าพอตกกลางคืนพอพ่อแม่เข้านอนเขาจะต้องแอบ หนีออกจากบ้าน แล้วก็ไปหมกมุ่นอยู่กับคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงหกโมงเช้าทำอยู่อย่างนี้ว่ากันเป็นปีๆ ต่อมาเมื่อเขาเรียนจบมัธยมต้น แล้วก็ไปเรียนมหาวิทยาลัยได้เพียงปีหนึ่งเท่านั้นก็ตัดสินใจก่อตั้งบริษัท Microsoft ทุกวันนี้บิลเกตส์กลายเป็นเจ้าพ่อคอมพิวเตอร์อันดับหนึ่งของโลก เห็นหรือยังว่าทำไมเขาประสบความสำเร็จก็เพราะว่าเขาทำในสิ่งที่รักและเขารักในสิ่งที่ทำ
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellence in Quality Excellence in Services
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ท่านผู้ชมครับช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับวันนี้ผมยังอยู่กับท่านอธิบดีกรมการกงสุลนะครับคุณธงชัยชาสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
ครับ
วันนี้มีเรื่องที่มีคนสอบถามมาเพราะทราบข่าวเรื่องของงานบริการ การประสานกันระหว่างกรมการกงสุลกับกศน ซึ่งเป็นหน่วยงานขึ้นกับกระทรวงการศึกษาธิการเนี่ย
ครับ
เขาก็ยังงงๆอยู่ว่ามันมันมามาเรียกว่ามาร่วมมือกันได้อย่างไรในในในเรื่องนี้
ครับก็อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกศนนะครับ
ครับ
ทุกทั้งส่วนกลางและก็ต่างจังหวัด
ครับ
อย่างยิ่งนะครับก็คือว่าเราก็ได้ตระหนักว่า พื้นที่ในหลายเขตอย่างเช่นอุดรธานี
ครับ
นะครับมีประชาชนมาขอทำพาสปอร์ตในแต่ละวันเนี่ยจำนวนมากทางกศนเนี่ยก็ได้มาหารือร่วมกันว่า
ครับ
ทางสำนักงานหนังสือเดินทางของกระทรวงต่างประเทศเนี่ยก็มีพื้นที่ว่างก็ควรจะจัดเป็นมุมเสริมความรู้ให้กับประชาชน
ครับ ครับ
นะฮะโดยที่กศนเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ ออกงบประมาณ
ครับ
สนับสนุนให้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ชั้นวางหนังสือเก้าอี้
ครับ
แล้วก็หนังสือเองนะครับการจัดตกแต่งสถานที่เนี่ยกศนพร้อมที่จะให้ความร่วมมือ
ครับ
เราก็พิจารณาแล้วว่าอันนี้ก็เป็นประโยชน์กับ
ครับ
ประชาชนนะฮะในการเสริมสร้างความรู้ในการได้รับความรู้ต่างๆนะครับในระหว่างที่รอทำพาสปอร์ตอยู่
ครับ ครับ
นะครับซึ่งเราก็ได้เริ่มไปแล้วที่อุดรอุดรธานี
ครับ
นะครับซึ่งก็ประสบความสำเร็จมากนะครับก็ผู้ที่มาขอทำพาสปอร์ตระหว่างรับบัตรคิวแล้วระหว่างที่รออยู่ไม่ว่าท่านจะรอครึ่งชั่วโมง หรือว่าท่านจะรอหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง
ครับ
นะท่านก็มีเวลาว่างที่จะดูโทรทัศน์
ครับ
ซึ่งกศนเอามาติดตั้งให้ไม่ว่าโทรทัศน์เสริมสร้างความรู้
ครับ
หนังสือพิมพ์ที่กศน.สนับสนุน
ครับ
มาให้
ครับ
นะครับ หนังสือที่กศน.เอามาวางไว้ตามสาระความรู้แต่ละแขนงนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็กศน.เองนะครับยุคใหม่
ครับ
ก็ได้ บอกกับผมว่าหนังสือที่กศน.วางไว้นั้นถ้าประชาชนเห็นว่าเป็นประโยชน์ ต่อชีวิตประจำวันเนี่ย
ครับ
ท่านเอากลับบ้านกศน.ก็ไม่ได้เสียดายนะครับ
ครับ
ก็อันนี้อันนี้อันนี้ผมก็เห็นว่ามันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับในการที่จะ
ครับ
นอกจาก ให้บริการประชาชนแล้วเนี่ยประชาชนยังได้ความรู้และระหว่างที่ท่านรออยู่เนี่ยท่านก็หลายท่านก็อาจจะเกิดความเครียดหงุดหงิด
ครับ
นะครับท่านก็มีเวลา นะฮะที่จะไปเสริมสร้างความรู้อ่านหนังสือดูการ์ตูนดูทีวีอะไรไปอย่างนี้ก็ก็เป็นความร่วมมือที่เสริมประโยชน์กัน
ครับ
เสริมประโยชน์กันอย่างยิ่งนะครับ
แล้วก็เรียกว่า มานั่งรอคอยนี่แบบพอถ้าผมนั่งเฉยๆรอไปถึงคิวอะไรนี่เกิด
หงุดหงิดนะครับหงุดหงิดครับแต่ถ้าท่านมีอะไรทำ
หงุดหงิด แต่ว่าแต่อ่านหนังสือได้ดูทีวีอันที่เป็นประโยชน์นี่ถือว่าได้ทั้งความรู้ได้ความบันเทิงแล้วก็เพลิดเพลินด้วย
นะ ครับอันนี้
สุขภาพจิตก็ดีด้วย
ดีอันนี้อันนี้ก็ต้องขอบคุณกศน.นะครับอันนี้เลยอยากจะเรียนว่า
ครับ
มันมุมหนังสือนี้นะครับก็ต้องมีมุมนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
เพราะนั้นที่เราเตรียมไว้ ก็คือว่าอุดรธานีเปิดไปแล้วแล้วต่อไปก็จะเป็นที่เชียงราย
ครับ
นะครับแล้วก็ขอนแก่น
ครับ
ที่ได้เตรียมงานประสานงานกันไว้และก็หากเป็นไปได้ก็จะพยายามในทุกๆที่
ครับ
ถ้าพื้นที่เราอำนวยนะครับและต่อไปในต่างจังหวัด
ครับ
เราก็จะคิดเผื่อ
ครับ
เรื่องนี้ไว้เลยนะครับก็เพื่อ ก็เพื่อเพื่อให้อันนี้ก็ผมอยากจะเรียนว่าก็เป็น วิธีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยราชการนะครับ
ครับ
โดยไม่ต้องเซ็น เอ็ม โอ ยู หรือว่าทำอะไรอันนี้ก็เป็นจิตใจที่ เราจะช่วยการบริการประชาชนแล้วก็ส่งเสริมซึ่งกันและกัน
ครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่มีคุณค่า
นะครับ เป็นคุณค่าครับ
แล้วเกิดประโยคอย่างนั้นประโยชน์อย่างนี้ไอ้คุณ
ครับอันนี้ผมก็เลยอย่างที่เรียนตอนต้นก็เลยต้องขอบคุณทางกระทรวงศึกษาธิการที่
ว่านั่นเลย ครับ
ได้เล็งเห็นความสำคัญนี้และเป็นการช่วยแก้ปัญหา ให้กระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
นะสำหรับหนังสือเดินทางในต่างจังหวัดได้ด้วย
ครับ
นะครับ
คือคนไม่หงุดหงิดไม่โวยวาย
ครับ
แต่ว่ามีอะไรที่มาเพลิดเพลินให้ได้ความรู้
ครับเป็นโครงการที่สร้างสรรค์มากนะผมก็ครับ
ต่างๆก็ก็เป็นนโยบายการทูตเพื่อประชาชน
ครับ
เรียกว่าเป็นความคิดที่เริ่มที่เกิดคุณประโยชน์มากสำหรับประชาชนนะครับในเรื่องของให้การบริการและก็ได้รับความรู้ในสถานที่ราชการจากความร่วมมือของกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็
กศนครับ
การศึกษานอกโรงเรียนของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ครับครับ
ซึ่งวันนี้ก็ขอบคุณท่านอธิบดีกรมการกงสุลนะครับคุณธงชัยชาสวัสดิ์ครับสวัสดีครับท่าน
ครับครับผมครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลย โดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลย โดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
มาถึงช่วงนี้กับช่วงปฏิทินต่างแดนนะคะ ไปดูกันที่ปฏิทินแรกกันก่อนค่ะ เริ่มกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ วัดธรรมารามนครชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ค่ะ ได้จัดงานประเพณีสงกรานต์ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ เมษายนนะคะ พร้อมกันนี้ค่ะขอเชิญร่วมทำบุญและเชียร์สาวงาม ผู้เข้าประกวดนางสงกรานต์ด้วยการสนับสนุนสลากการกุศลก็มีรางวัลใหญ่ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ร่วมรุ้นหรือว่าร่วมจับสลากกันค่ะ มาต่อกันที่ปฏิทินที่สองนะคะ ไปกันที่ประเทศเยอรมนีค่ะ คุณอุไรพันธ์บริงมันนะคะ ประชาสัมพันธ์มาค่ะ ว่าขอเชิญร่วมงานประเพณีสงกรานต์ที่รูดูเวอร์เกอร์นะคะ วันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้นะคะโดยเวลา สิบสาม นาฬิกาค่ะ ก็จะมีบริการกงสุลสัญจร และเวลา สิบเก้า นาฬิกานะคะ ก็จะเป็นงานฉลองสงกรานต์ จองบัตรล่วงหน้าได้นะคะ สิบ ยูโร แล้วก็ที่หน้างาน สิบห้า ยูโรค่ะสำหรับคุณผู้ชมเองที่มีเรื่องราวข่าวสารหรือว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ อยากจะให้รายการของเราได้บอกต่อนะคะ ก็สามารถส่งเข้ามาได้ผ่านทางอีเมลรายการของเราค่ะ thai oversea one at gmail dot com นะคะ รวมไปถึงคุณผู้ชมที่พลาดไม่ได้รับชมแบบสดๆแบบนี้ ก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ค่ะ เพียงเข้าไปที่ YouTube นะคะ พิมพ์คำว่า Thailand Report แล้วก็ตามด้วยวันเดือนปีค่ะ ก็สามารถรับชมได้ย้อนหลังด้วยเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะรับชมได้อีกหนึ่งช่องทางค่ะ ผ่านทาง Bangkok ที วี ในเครือเจริญเคเบิลทีวี รับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Thailand Report ของเราในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน